แน่นอน ด้านล่างคือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คำในภาษาไทยเกี่ยวกับรถถัง Apocalypse Reaper สองพันยี่สิบหก ของประเทศไทยสำหรับช่อง Auto Brute โดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วยคำว่า ยินดีต้อนรับตามที่คุณร้องขอ ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Brute กับการเจาะลึกสุดยอดอาวุธสงครามแห่งอนาคตจากประเทศไทยกับหนึ่งในรถถังที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ Apocalypse Reaper หรือในชื่อภาษาไทยว่า ยมทูตวันสิ้นโลก ยุทโธปกรณ์สุดโหดที่ไม่ได้มาแค่เพื่อปกป้องดินแดน แต่ยังถูกออกแบบมาเพื่อสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ระดับภูมิภาค และก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีหุ้มเกราะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Apocalypse Reaper ถูกพัฒนาโดยหน่วยวิจัยอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยร่วมกับบริษัทเอกชนด้านเทคโนโลยีขั้นสูง โดยมีเป้าหมายในการสร้างรถถังที่มีความสามารถในการปฏิบัติการทุกสภาพแวดล้อม ทั้งในเมืองทะเลทรายป่าเขาและแม้กระทั่งสนามรบไซเบอร์ มิติของ Apocalypse Reaper ใหญ่กว่ารถถังทั่วไปเล็กน้อย โดยมีความยาวประมาณ เก้าจุดห้า เมตร กว้าง สามจุดเก้า เมตร และสูงเกือบ สามจุดห้า เมตร น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า ตัน แต่ถึงแม้จะหนักขนาดนี้ ระบบเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบดีเซลผสานพลังงานไฟฟ้าที่ติดตั้งไว้สามารถผลักดันรถถังให้วิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุด เจ็ดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในภูมิประเทศขรุขระ สิ่งที่ทำให้ Apocalypse Reaper แตกต่างจากรถถังทั่วไปไม่ใช่แค่รูปร่างที่ดูดุดันราวกับหลุดออกมาจากโลกภาพยนตร์ไซไฟเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงระบบป้องกันแบบไฮบริดที่ผสานเกราะเชิงปฏิกิริยาแบบเอรารุ่นใหม่เข้ากับเกราะนาโนคอมโพสิตผสมไทเทเนียมคาร์ไบด์ที่ไม่เพียงแต่ทนต่อกระสุนเจาะเกราะขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ได้เท่านั้นแต่ยังสามารถดูดซับแรงระเบิดจากอาวุธต่อต้านรถถังขั้นสูง เช่น เอ ที จี เอ็ม รุ่นใหม่จากต่างประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ และถ้าพูดถึงอาวุธ Apocalypse Reaper ก็ไม่ทำให้ผิดหวังปืนหลักคือปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรที่สามารถยิงกระสุนพลังสูงเจาะเกราะ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส ความเร็วเหนือเสียงได้ไกลถึง สี่ กิโลเมตร พร้อมระบบป้อนกระสุนอัตโนมัติที่มีความเร็วในการยิงถึง สิบสอง นัดต่อนาทีไม่เพียงเท่านั้น Apocalypse Reaper ยังสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านเกราะผ่านลำกล้องได้อีกด้วย โดยสามารถล็อกเป้าหมายและยิงแม่นยำในระยะไกลถึง แปด กิโลเมตร อาวุธรองที่ติดตั้งมาพร้อมเป็นมาตรฐาน ได้แก่ปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนัก สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร บนป้อมปราการควบคุมระยะไกลสำหรับการป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามทางอากาศระดับต่ำ และกองกำลังราบรวมถึงมีการติดตั้งระบบยิงลูกระเบิดควันป้องกันการตรวจจับด้วยเลเซอร์ และอินฟราเรดอีกด้วย ไฮไลท์สำคัญอีกหนึ่งอย่างคือระบบ เอ ไอ Tactical Core ที่ติดตั้งภายใน Apocalypse Reaper ซึ่งถือเป็นสมองกลหลักของรถถังตัวนี้ สามารถประมวลผลข้อมูลจากเซ็นเซอร์โดยรอบกว่า สี่สิบ จุดทั้งในรูปแบบ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยกล้องอินฟราเรด กล้องความร้อนเรดาร์ความถี่สูง และระบบตรวจจับแม่เหล็กไฟฟ้า เอ ไอ จะคอยวิเคราะห์เป้าหมายประเมินภัยคุกคาม และแนะนำวิธีตอบโต้แบบเรียลไทม์ทำให้พลประจำรถสามารถตัดสินใจได้รวดเร็วแม่นยำ ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้รถถัง Apocalypse Reaper ก้าวไปไกลกว่ารถถังร่วมยุคสมัย คือระบบ Stealth Mode หรือโหมดพรางตัวซึ่งสามารถลดลายเซ็นความร้อนลายเซ็นแม่เหล็กและสัญญาณวิทยุลงได้อย่างมากทำให้ศัตรูยากต่อการตรวจจับด้วยเซ็นเซอร์ทั่วไป แม้ในยุคสงครามดิจิทัล ภายในตัวรถถังได้รับการออกแบบให้เอื้อต่อการอยู่รอดของลูกเรือสูงสุด ด้วยการแยกช่องเก็บกระสุนและเชื้อเพลิงออกจากห้องพลประจำรถโดยมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติ พลประจำรถมีจำนวนสามนายได้แก่ผู้บังคับการพลยิงและพลขับโดยสามารถปฏิบัติภารกิจได้ต่อเนื่องยาวนานสูงสุดถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงโดยไม่ต้องออกจากรถ ระบบสื่อสารแบบเข้ารหัสที่ใช้ใน Apocalypse Reaper ยังได้รับการพัฒนาโดยความร่วมมือกับกองทัพอากาศและหน่วยไซเบอร์ เพื่อป้องกันการแทรกแซงและการดักฟังจากข้าศึก โดยสามารถเชื่อมต่อกับโดรนลาดตระเวนในสนามรบได้โดยตรง สร้างระบบเครือข่ายการรบแบบรวมศูนย์ Network Centric Warfare ที่สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ Apocalypse Reaper ยังมีความสามารถด้านการต่อต้านอากาศยานระดับต่ำและโดรนติดอาวุธ ด้วยระบบตรวจจับเรดาร์ความละเอียดสูงที่สามารถทำงานร่วมกับระบบอัตโนมัติยิงทำลายโดรนขนาดเล็กด้วยกระสุนแรงสูงหรือคลื่นพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า ในปี สองพันยี่สิบหก กองทัพไทยเริ่มรับมอบ Apocalypse Reaper ล็อตแรกจำนวน สิบ คันเพื่อเข้าสู่กองพันยานเกราะรุ่นใหม่ของกองทัพบก โดยมีแผนจะผลิตเพิ่มเติมอีก เก้าสิบ คันในระยะ ห้า ปีเพื่อแทนที่รถถังเก่ารุ่น เอ็ม หกสิบ เอ สาม และ Type หกสิบเก้า ไอ ไอ ที่ประจำการมานานหลายสิบปี แน่นอนว่ารถถัง Apocalypse Reaper ไม่ได้มีดีแค่ภายนอกที่น่าหวาดกลัวหรือเทคโนโลยีระดับโลกเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความสามารถของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย ที่ก้าวกระโดดจากการเป็นผู้ใช้งาน มาสู่การเป็นผู้ผลิตและพัฒนารถถังไฮเทคในประเทศได้อย่างเต็มภาคภูมิ หลายประเทศในอาเซียนรวมถึงประเทศตะวันออกกลางเริ่มแสดงความสนใจใน Apocalypse Reaper อย่างมากโดยเฉพาะหลังจากที่รถถังนี้ถูกนำไปสาธิตในงาน Defense and Security Asia สองพันยี่สิบหก ที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งได้รับเสียงชื่นชมจากผู้เชี่ยวชาญและสื่อมวลชนจากนานาชาติว่าเป็นรถถังแห่งอนาคตที่เกิดขึ้นจริงในวันนี้ Apocalypse Reaper ยังมีเวอร์ชั่นทดลองติดตั้งระบบเลเซอร์พลังงานสูงสำหรับต่อต้านโดรน และเวอร์ชันต้นแบบไร้คนขับที่สามารถควบคุมจากระยะไกล หรือทำงานกึ่งอัตโนมัติในภารกิจเสี่ยงสูง เช่นการรุกลึกเข้าแนวหน้าศัตรูหรือการเปิดทางผ่านสนามทุ่นระเบิด ไม่ต้องสงสัยเลยว่า Apocalypse Reaper จะเป็นส่วนสำคัญขององค์การยกระดับยุทธศาสตร์การรบของไทยในอนาคตทั้งในมิติการป้องกันประเทศการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการเสริมสร้างความมั่นคงในภูมิภาค เมื่อเรามองไปในอนาคตรถถัง Apocalypse Reaper ไม่ใช่แค่ยานเกราะธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การปฏิวัติวงการทหารของไทย ที่มุ่งมั่นสร้างนวัตกรรมภายในประเทศ และพร้อมจะเผชิญหน้ากับภัยคุกคามทุกรูปแบบในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ถ้าคุณชื่นชอบเทคโนโลยีทหารรถถังและพลังอำนาจของยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยแบบไทยๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Beast ของเราเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะพาคุณเจาะลึกทุกมิติของโลกยานเกราะ สงครามและนวัตกรรมป้องกันประเทศทั้งจากไทยและทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีด